งามหลายพี่น้อง งามหลาย เบิ่งดู ใบผักอีตู่ สิไปใส่ต้มปลา มื้อแลงมากินต้มปลานำกัน ต้มปลาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ต้มปลาอีกแล้ว แต่ว่าต้มงวดนี้จะใส่ใบกระเพรานำ เก็บใบกระเพรามา ใส่ใบกระเพรา ค้างน้ำแล้วพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้สาวขอนแก่นเลิกงานแล้ว เลิกงานแล้วสิต้มปลานิล ต้มปลานิล ซื้อปลานิล เอาปลานิลมาแต่บ้าน มื้อนั้นเผากินบ่หมดเนาะ เหลืออยู่ตัวหนึ่ง ไปซื้อมาตื่มอีก เสียโป้ มีข่า ใบมะกรูด ตะไคร้พี่น้อง มีหอมเนาะ จะใส่หอม ก็เลยจะมาต้มใส่ปลา ได้วิตามินซี ได้โปรตีน โปรตีนจากเนื้อปลา โอเค อยากให้มันจี๊ดจ๊าดนะพี่น้อง อยากให้มันจี๊ดจ๊าด พอดีอยู่ที่ทำงานเนาะ มีต้นใบกะเพรา ใบกระเพรา งามงามพี่น้อง งามหลาย เก็บใบกะเพรามาพร้อม ใบกะเพรา จะมาต้มใส่แบบลาวๆ ลาวๆ กลิ่นหอมไปจั่งซี้พี่น้อง เอาโอเค เดี๋ยวตำเครื่องก่อนพี่น้อง ตำเครื่องก่อน มะเขือเทศ ใส่มะเขือเทศพี่น้อง โอ้ เสียงแมงอันจิปม เสียงแมงอันจิ้งหรีด จิ้งหรีดเรไร ได้ยินแต่เสียงพี่น้อง พอแต่ตะเว็นนั่นค่ำมาแลงมานี่ ตะเว็นเฮ็ดอยู่แฟลตนี่พี่น้อง เพิ่นสาวแฟลตเพิ่นสิว่าบ่เนาะ มะเขือเทศ ใบมะกรูด ตะไคร้ ข่าบะเนี่ย ข่า ถ้าข่าอ่อนหลายจะบ่หอมเนาะ ถ้าข่าแก่หลายมันก็จะกินบ่ได้พี่น้อง เฮาต้องเอาข่าพอดี เพิ่นก็เอามาขายแบบพอดีแหละพี่น้อง เอาไว้แต่ยำกินพร้อม มีแต่สมุนไพรล้วนๆนี่พี่น้อง น่าจะสมุนไพรตัวนี้น่าจะสมุนไพรจากใบกะเพรา ผักใส่หลายอย่างหลายแนวตะข่าโอตะข่า ข่าตะไคร้ อย่าตะคนหยาดเว้า เอาไว้เฮ็ดมื้อรุ่นน้ำ เอาไว้ทำวันหลังด้วยเดี๋ยวมันจะหมด ซื้อ10 บาทได้ทำตั้งหลายวัน ตำพริกวันนี้ ตำพริกรอบนี้คือสิบ่อันโคกแตกคือยังอยู่บ้านตอนแกงเงินจิโป้มให้แม่กินดอกพี่น้อง ตอนแกงจิโป้มให้แม่กินเนี่ย ไอ้ โคกแตก ตำโคกแตกเลยพี่น้อง โคกรู <laughs> ก้นโคกรู บ่มีพริกแห้งแต่ใส่พริกแห้งมันจะแซ่บหอม เอาลงตำดอกมันเสียงดัง วงเข้าตาซะละ เป็นแม่บ้านแม่เฮียนนี่เขาฟังจากเสียงตำพริกแต่พี่น้องถ้าตำเยินๆปักๆเลย ผู้เฒ่าผู้แก่สมัยก่อนเพิ่นก็จะเลือกเนาะว่า ตำบักพริกแบบใด ลางคนตำบ่เป็นตาแตก เสียดายเด้สาวขอนแก่นบ่มีผัวมากินนำ <laughs> ลูกก็บ่อยู่พี่น้องเอ้ย กินกับน้องวันนี้เฮ็ดสู่น้องกิน ปัดว่าเปิดเสียงดนตรีเอาโลด <laughs> เอาเสียงอีหยังก่อนล่ะเฮ้อที่เพิ่นนั่นพานเปิดอยู่ในเทคกันแหน่ ปัดว่าเปิดเสียงเพลงในเทคโลดพี่น้องเอ้ย <laughs> เป็นบ้าไปแล้ว ตำบักพริกได้นี่ตำบักพริกบ่แม่นเสียงเพลงเด้อพี่น้องมันเสียงเพลง เสียงสไนข่อยก็ได้ เอ้พี่น้องเครื่องปรุง มะเขือเทศข่าตะไคร้ ใบมะกรูด พริกตำแล้ว อันนี้เอาไว้ใส่ทีหลังใบหอม ใบกะเพราสูตรของสาวขอนแก่นเด้อพี่น้องใส่ใบกระเพราเนาะ ใบผักอีตุ๊ไทยบ้านเฮานั่นล่ะ โอเค ใส่ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไป ต้มให้น้ำเดือดนะพี่น้อง พอน้ำเดือดแล้วก็จะใส่ปลา นี่พี่น้อง น้ำเดือดแล้วเอาปลาลง เอาปลาลงใส่ โอ้ ปลาแม่หลายคัก มาเด้อ มากินซอยกันพี่น้อง มากินช่วยกัน โอ้ย ตัดปลาบ่ขาด ปลาลง เบิ่งเนื้อปลาเด้อพี่น้อง เนื้อปลาสดๆเลย เนื้อปลาสดๆ หลังจากนั้นตามด้วยมะเขือเทศ มะเขือเทศลงไปพี่น้องบัดนี้ มันจะได้เปรี้ยวๆ พอจะสุกแล้ว เราค่อยเอาหอม เอาใบกะเพราใส่เนาะ ตอนนี้เราให้เนื้อปลากับมะเขือเทศมันสุกพร้อมกันไปก่อน ปรุงรสด้วย มีแต่เกลือกับไอ้ผงชูรสเท่านั้นแหละพี่น้อง โอ้ย หม้อน้อย ก็หม้อใหญ่อยู่เด้พี่น้อง หม้อหุงข้าว หม้อหุงข้าว อันพอดีเอาหม้อกลับบ้าน <laughs> เอาหม้อไอ้ทำกับข้าวกลับบ้าน หม้ออันหมู่เฮ็ดประจำกันเนาะ น้อยโพด ก็เลยเอานี่ล่ะ หม้อหุงข้าวนี่ล่ะพี่น้อง บ่เห็นเนื้อปลาเลย คนแจ่วพี่น้อง คนแจ่วบัดนี้ คนแจ่ว ใส่น้ำปลา ใส่ผงนัว ใส่น้ำปลา ใส่ผงนัว มะกรูดเด้อพี่น้อง ใส่มะกรูดมันจะหอม ใส่มะกรูด โอ้ หอมมะกรูดสดชื่น ใส่มะกรูดมันแซ่บเด้อพี่น้อง บ่ต้องใส่บักนาว ใส่มะกรูด คนแจ่วใส่มะกรูด กินกับต้มปลา เป็นตาส้มแท้เนาะบัดนี้ ซิมแจ่วกัน หอมมะกรูด สุดยอด พี่น้อง สุดยอด ต้มปลาล้นหม้อพี่น้อง ต้มปลาล้นหม้อเดือดพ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 ดอยู่ จั่งใด๋ใส่ผักได้บัดนี้ เดี๋ยวแบ่งออกจักครึ่งก่อน ต้มปลาหลายๆ ล้นหม้อพี่น้องเอ้ย แบ่งออกจักครึ่งก่อน แบ่งน้ำออกก่อน แล้วก็เติมน้ำทีหลัง น้ำหลายโพด ก็บ่หลายดอก ซดพอดีแหละ แต่ว่ามันหม้อมันน้อยซื่อ สุดยอด พุ้นน่ะเนื้อปลาพี่น้อง เบิ่งเนื้อปลาดูบัดนี้ พู้นน่ะ เนื้อตรงท้องนี่มันย้วยๆเลยพี่น้อง เนื้อตรงท้อง คนดูบ่ได้เด้พี่น้อง คนดูบ่ได้ เดี๋ยวมันจะเปื่อย ปรุงเครื่องพี่น้อง ใส่ผงนัว ใส่ผักลงไปบัดนี้ ใส่ผักลงไป ใบกะเพรา ตามด้วยใบกะเพราพี่น้อง ตามด้วยใบกระเพรา สุดยอด หอมบ่พี่น้อง หอมบ่ หอม สูตรสาวขอนแก่น คนงาม งาม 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 ใส่ใบนั่นแล้วก็ปิดไฟนี่พี่น้อง ปิดไฟ เบิ่งดูบัดนี้ พู้นน่ะ โอ้ย เนื้อปลาเปื่อยแล้วเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งตอนตักใส่ถ้วย อันนี้ลงทุนแค่ 100 กว่าบาทพี่น้อง ตะไคร้ใบบักกูดหัวหอม 10 บาท เอ้ย บ่แม่น ตะไคร้ใบบักกูดต้นหอม 10 บาท มะเขือเทศของที่เหลืออยู่ แล้วก็ปลา หอมกะเพรา มากินกับแจ่วส้มๆพี่น้องเอ้ย บัดเนี้ย รอจัด รอจัด พี่น้องเอ้ย บัดสิว่าบ่เอิ้นกินนำ มาเด้อบัดนี้ มาเด้อบัดนี้ มาเด้อ สิตักหม่องใดก่อนล่ะบัดนี้ ตักหัว ตักท้อง โอ้ เปื่อยเว้ย ตักผักกับมะเขือเทศ สุดยอดเลยพี่น้อง อายทวนๆ อายทวนๆ พู้นน่ะ เฮ็ดแล้วแล้วก็สิกินทันตัวบัดนี้ มาเด้อ แซ่บนำกัน โชว์เนื้อปลาก่อนนะ ปลาบักหลายเด้อพี่น้อง อยู่ข้างล่างพุ้นล่ะ แจ่วบักพริก เอาน้ำคนแจ่วบักพริกก่อน กินกับข้าวเจ้าซดน้ำ แล้วก็เอาแจ่วนี่มาใส่อีกพี่น้อง มันจะได้เป็นสีสันแบบว่า จี๊ดจ๊าด โอ้ สุดยอด ไปกินกัน อร่อยเหลือได้เลีย อร่อยเหลือได้เลีย ได้เลียมือ <laughs> จักภาษาใด ข้าวก็ฮ้อนๆพี่น้องเอ้ย บัดนี้อายทวนๆนำกัน เดี๋ยวจักหน่อยก็กินข้าวใหม่เนาะพี่น้อง มาแซ่บนำกันเด้อพี่น้อง บัดนี้มาแซ่บนำกัน กินส่ำนี้ก็พอ บ่ต้องกินหลาย มาแซ่บนำสาวขอนแก่นเด้อพี่น้อง บัดนี้ ต้มปลา แจ่วมะกรูด ส่ำนี้ก็อร่อยเหลือ ได้เลียมือแล้วพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดก็สิเห็นนำกัน ฮ้อนๆ ต้มปลาฮ้อนๆ เนื้อปลาขาวจันทร์พานพี่น้อง เนื้อปลาขาวจันทร์พาน พุ้นน่ะ อายทวนๆ พี่น้อง อายทวนๆ แซ่บหลาย บ่มีหมู่กินเด้อ ตักแจ่วใส่ข้าว แจ่วบักกูดหอมๆ พี่น้อง แจ่วบักกูดหอมๆ ตักใส่ข้าว กินคำใดแซ่บคำนั้น สำหรับคลิปนี้ <coughs> ต้มปลาใส่ใบกะเพรา เผ็ดเด้อพี่น้อง บักพริกผงมันขั่วซุมื้อหอมๆ โอ้ย บ่เห็น ก็อย่าลืมกดแชร์ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งกิ้งๆ เด้อพี่น้อง มากินต้มปลานำกัน เนื้อปลา ใส่มะเขือเทศ เนื้อปลาพี่น้อง ควัน โอ้ ควันมันอายทวนๆ อยู่ มันฮ้อน อายทวน กั้ง สำหรับคลิปนี้ กินข้าวก่อนพี่น้อง มื้อนี้กินข้าวก่อน